เพื่อนดูลูกนี้สาโอ้ <laughs> ยังไม่ทันเก็บ หมดแล้ว อืม <laughs> น้องมีความกรอบมาก ชึบว้าว ฟักของแม่เนาะปลูกใส่กระถางโตให้ขนาดนี้ก็คือดีใจแล้ว สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแมววันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บฟักแม้วหรือว่ามะระหวานที่ปลูกด้วยน้ำออกเพราะว่าบางเถาเอ๊ะทำไมใบเขาเริ่มไปแล้วไม่แน่ใจว่าเป็นที่อากาศเย็นหรือเปล่าเนาะในคลิปนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปที่ฟาร์มหลังบ้านด้วยเราจะไปเก็บถั่วฝักยาวฝรั่งหรือว่า runner bean นะใครที่อยากทดลองปลูกดูเนาะเดี๋ยวแม่ใส่รายละเอียดไว้คร่าวๆให้เพราะว่าเขาไม่ต้องดูแลอะไรมากเนาะอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปหลังบ้านแล้วก็ค่อยกลับมาที่ฟักแม้วแล้วก็มะระที่ปลูกด้วยน้ำกันเลยค่ะ ถั่วฝักยาวหรือว่า runner bean เนาะอันนี้หลังจากที่ลงปลูกเนาะตอนที่ลงปลูกน้องมีปมดอกมาแล้วนะผ่านมาแค่หกสัปดาห์แค่นั้นน้องก็จะพร้อมให้เก็บได้แบบนี้เนาะยิ่งเก็บน้องก็จะยิ่งโตนะเพราะว่ามันจะมีฝักน้อยๆที่รอโตนั่นเองแล้วก็เอ่อเราจะปลูก runner bean หรือว่าถั่วฝักยาวฝรั่งในช่วงหน้าร้อนทางโซนยุโรปเนาะแล้วก็น้องก็จะปลูกง่ายปลูกด้านนอกแบบนี้เหมือนของแม่ก็ได้ไม่ต้องมี greenhouse ลองหามาปลูกกันดูค่ะ
อ่าเดี๋ยวแดดก็จะหมดแล้ว
อืม <laughs> น้องมีความกรอบมาก ก็แม่กินไม่ทันก็คือสามารถแช่แข็งได้ด้วยนะ อืม ช่วงนี้อากาศก็คือเริ่มเย็นตอนกลางคืนแล้วเนาะต่ำกว่าสิบองศาแล้ว <laughs> อากาศเริ่มเย็นแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าวันนี้แม่จะเก็บได้เยอะขนาดไหนเพราะว่าอันนี้ก็คือปลูกแค่สองซุ้มเนาะแล้วก็ถ้าใครที่อยากทดลองปลูกเนาะแม่ก็คือแนะนำเนาะเอ่ออย่างไม้หนึ่งก็คือปลูกลงที่ประมาณสองต้นสามต้นอะไรแบบนี้เนาะอ่าด้านหลังเดี๋ยวจะคำนวณให้ว่าเอ่อสองซุ้มปลูกประมาณกี่ต้นเดี๋ยวจะขึ้นให้เพื่อนๆดูเนาะก็จะได้เอาทันกินทันกินพอกินด้วย ชรึบ แม่รีบเก็บด้านนอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีแสงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ใน greenhouse เราจะไปเก็บมะระเนาะ มะระของแม่ใน greenhouse ก็คือปลูกด้วยนะ อ่อนกำลังดีนะเพื่อน อึช เก็บไว้นานเขาจะไม่อร่อยนะ โอ้ยล้น นั่นเห็นไหม เขาจะรอโตอีกเยอะเลย เราก็มาทยอยเก็บเขาออกก็ช่วยเขาไปในตัวเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้อีกประมาณไม่เกินสองวันก็คือต้องต้องเก็บเขาออกแล้ว ทยอยเก็บเขาออกเนาะ เพราะว่าฝักเล็กๆจะได้รีบโตให้เรา เพราะว่า หนาวแล้วอะเนาะ อากาศเริ่มเย็นแล้วอ่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บบวบฝรั่งกันต่อค่ะ ชึบว้าว เขาจะใหญ่กว่านี้ได้อีกนะคะ ฟักของแม่เนาะปลูกใส่กระถางโตให้ขนาดนี้ก็คือดีใจแล้วนะแล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆเนาะปลูกฟักปลูกบวบฝรั่งในกระถางใหญ่ๆก็จะได้ผลผลิตที่โตกว่าของแม่นะอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บอีกสองลูกเนาะลูกเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ว่าเริ่มแก่แล้วอ่าไปกันเลยค่ะ อ่าเพื่อนๆจะสังเกตนะตูดเขาจะเริ่มเป็นสีเหลืองแบบนี้ก็คือเขาเริ่มแก่แล้ว แม่จะมาเก็บออกเลย ต้นนี้น่าจะไม่โอแล้วนะเพราะว่าเขาไม่มียอดอ่อนๆโผล่ขึ้นมาเนาะ น่าจะต้อง สังคายนาน้องเขาละอู้ อ่านี่ค่ะ แก่แล้วแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่แล้วก็เพิ่งย้ายเขามาใส่ กระถางใหญ่เนาะปกติเขาจะกระถางเล็กอันนี้เนี่ยที่แม่กรีดผ้ายางเนาะแม่ก็คือเพื่อที่จะให้รากเขาไปชอนชัยในดินนั่นเองไม่งั้นเราก็คือต้องมาตามรดน้ำตลอดแต่ว่าข้อเสียเนาะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนลองเอาไปปรับใช้ดูถ้าเรากรีดเนาะพวกน้องทากหรืออะไรเขาก็จะมาอยู่ข้างใต้กระถางแล้วก็ ช่วงหน้าไหนที่เราไม่ได้เพาะปลูกเนาะหญ้าก็จะขึ้นเหมือนแปลงด้านหลังอันนั้นก็คือกรีดผ้ายางแล้วก็ เวลาเราไม่ได้ปลูกเนาะหญ้าก็คือจะมาเต็มแบบนั้นเลยเนาะลองอ่าเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียว่าจะกรีดหรือไม่กรีดนะแต่ว่าแบบนี้ก็คือโอเคเนาะ นี่แล้วก็เดี๋ยวแม่ก็คือจะปรับใช้กับปลูกฟักทองในปีหน้าด้วยเพราะว่า ต้นอ่อนฟักทองเนาะน้องทากก็จะมากินหมดถ้าเราปลูกใส่กระถางไว้ น้องก็จะมีโอกาสรอดเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกลูกหนึ่ง ชึบนี่อันนี้ลูกเล็กแต่ว่าเขาแก่แล้วนะสังเกต เขาจะเป็นแบบเหลืองๆเนาะเหลืองๆแบบนี้ช่วงนี้อากาศก็คือเริ่มเย็นแล้วเนาะอย่างประสบการณ์ปีที่ผ่านมาของแม่ก็คือเอาฟักทอง <laughs> ไม่ทันติดลูกก็คือเอาไปซะก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวปีนี้แม่น่าจะได้เก็บเนาะยอดฟักทองอ่าเก็บยอดฟักทองเพราะว่า รุ่นนี้น่าจะไม่ทันแล้ว แล้วก็บางลูกก็คือรอดูว่าน้องจะโตไหม แล้วก็แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็น butternut เนาะ butternut ลงทีหลังนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยเก็บเขาออก แล้วก็ยอดของเขา ไม่งั้นเดี๋ยวอากาศหนาวมาเนาะ ยอดที่กำลังงามๆเราจะอดกินนะอ่าเดี๋ยวแม่ก็คือจะไปขนผัก แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปโผล่กันที่อไน greenhouse เดี๋ยวจะไปเก็บมะระที่ปลูกด้วยน้ำเนาะ เป็นมะระพันธุ์เขียวหยกนั่นเองอ่ะไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาขนฟักเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปโผล่กันที่อไน greenhouse ไปเก็บมะระกันก่อนค่ะ เก็บพืชผักที่ปลูกด้านหลังฟาร์มเสร็จแล้วเนาะ เราจะมาต่อกันที่พืชผักที่อยู่ใน greenhouse ที่เป็นระบบปลูกผักเลี้ยงปลาอะควาโปนิก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะระจีนพันธุ์เขียวหยกเนาะ ปีหน้าแม่ค่อยเอาใหม่ เพราะว่าปีนี้เป็นอะไรที่ฝนตกชุก แล้วก็ greenhouse ก็จะอยู่ใต้ต้นโอ๊กก็จะไม่ค่อยเจอแสงทำให้มะระไม่ค่อยติดลูกด้วยเนาะ ลูกเขาค่อนข้างจะโตแล้วก็ใหญ่ให้อยู่นะ แต่ว่าต้อง plan ที่ปลูกดีๆเนาะ เพื่อให้แสงเข้ามาใน greenhouse ได้เนาะอ่าวันนี้แม่ก็จะมาเก็บ อันนี้จะเป็นลูกที่สองแล้ว แล้วก็เอ่ออ่าเราจะมาเก็บอีกลูกหนึ่ง วันนี้ก็จะได้มะระสามลูกค่ะ ฟักแม้วฟากนี้ยังปกติดีทุกอย่างเนาะเพื่อนนี่เลย ก็น้องเอาฟากนี้จะไม่ค่อยติดลูกเท่าอีกฟากหนึ่งเท่าไหร่นะ อ่า อันนี้ก็คือมะระก็ทยอยโตตามเพื่อนมาดูโคนของฟักแม้วหรือว่ามะระหวานเนาะ อันนี้คือปลูกด้วยน้ำวัสดุปลูกเป็นดินเผามวลเบานะ อันนี้คือต้นเนี้ยยังปกติดีทุกอย่างนะ เออ แล้วก็นี่เลยค่ะ ต้นเขาค่อนข้างจะใหญ่อยู่เนาะเพื่อน แล้วก็ของแม่คือปลูกทั้งหมดเอ่อสามต้นนะสามต้นสามกอ แล้วก็เอ่อเขาไม่ได้ตายทุกต้นเนาะ ก็คือจะเป็นแค่บางเถาแค่นั้น แล้วก็คาดว่าน่าจะเป็นเถาของอันนี้เนาะ จะสังเกตว่าเริ่มมีสีน้ำตาลบางเถานั่นเองเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นเก็บฟักแม้วกันเลยค่ะ วันนี้แม่ก็คือจะเก็บลูกใหญ่ๆออกให้หมด แล้วก็เถาในที่เขาเริ่มไปแล้วเนาะ เราก็จะมาเก็บออกกัน แล้วก็วันหลังค่อยมารื้อเนาะ รื้อเถาที่แบบไม่โอออก เห็นไหม เขาเป็นอะไร <laughs> ยังหาสาเหตุไม่ได้เลยเพื่อนเนาะ แล้วก็เห็นไหมลูกน่ารักแบบนี้ก็เอาไปทำเมนูได้เนาะ อ่า ชรึบ นี่ อ่า มาเก็บต่อ เถานี้ยังโออยู่นะ โอ้ ไปหมดแล้ว <laughs> อันนี้ใหญ่อยู่ อันนี้คือได้เวลาเก็บตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะ แม่ยังไม่ได้เก็บออกนะ วันนี้ก็มาจัดการออกให้หมดแล้วกัน นี่ใหญ่อยู่นะเพื่อน รอดูว่าวันนี้จะได้สักกี่ลูก นี่ งามให้อยู่ เออเกิดอะไรขึ้นกับน้องฟักแม้วนี่ อันนี้ใบยังสดชื่นอยู่ จะมีลูกเล็กด้วยนะคะ เพื่อนดูลูกนี้สาโอ้ <laughs> ยังไม่ทันเก็บ ร่วงคามือยังไม่ทันได้เก็บออกแล้วก็แม่เก็บไปก็พยายามช่วยเอาเถาที่เขาตายออกเนาะคือเดี๋ยวต้องมาจัดการอีกล็อตหนึ่งเราดูกันว่าวันนี้เราจะได้เยอะขนาดไหนด้านหลัง เต็มแล้วนะคะ ลูกนี้ก็ใหญ่เพื่อน เต็มฝ่ามือเลยแล้วก็แล้วก็ใบด้านบนเนาะตายบางส่วนบางส่วนก็ไม่ตายนะอันนี้ก็แม่เสียดายเนาะเพื่อนนี่เนี่ยใบเริ่มไปแล้วเสียดายเนาะอันเนี้ยมีสามลูกแต่ว่าใบเขาเอาค่อยๆไปนะแม่ก็เลยยังไม่ได้เก็บออกนั่นเอง เขากำลังโตนะเออทยอยโตกันมาเนาะนี่ก็สวย มะระหวานหรือว่าฟักแม้วที่เก็บออกในวันนี้อ่าได้ประมาณสิบกว่าลูกเนาะแล้วก็ด้านหลังก็ยังเหลือให้เก็บได้อีกนะแล้วก็ใบที่เขาตายเถาที่เขาตายเนาะเดี๋ยวแม่มาจัดการต่อที่เหลือให้จบรอดูเมนูจากฟักหวานกันด้วยค่ะ